สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir 4 OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir 4 แล้วนะ สำหรับใครที่กลัวติดปัญหานะครับ แบบว่าเติมไปแล้วไม่ได้ของหรือว่าไม่รู้จะเติมผ่านช่องทางไหนแบบเนี้ย ลองสอบถามไปที่ทาง OverTopup ดู ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว mir 4 ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวบอสในยอดเขาลับแลนะครับ แล้วก็เป็นคลิปแรกเลย ซึ่งผมยังไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวบอสสักที เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันจากบอสตัวแรกนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ คือตอนนี้ถ้าผู้เล่นที่มีเลเวล 40 ไปจนถึง 50 นะครับ สามารถมาตีบอสที่ชื่อว่าแมวเล็บเคียวขาวได้อย่างแบบ น่าจะพอสูสีนะไม่ถึงกับสบายมาก สำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ยอดเขาลับแลชั้น 1F พอเรากดวาร์ปเข้ามาแล้วใช่ไหมให้เราคุยกับพลทหารโล่นะครับ มันจะอยู่ตรงหน้าทางเข้าพอดี พอเราคุยปุ๊บ ให้เราทำการแลกมานะครับ แลกป้ายอัญเชิญบอส คือมันจำเป็นที่จะต้องใช้นะ ทีนี้ในส่วนของป้ายอัญเชิญบอสนะครับ เราสามารถใช้คิตตันที่เรามีอยู่เนี่ยแลกมาได้แล้วไอ้เจ้าคิตตันนะครับ เราสามารถหาได้จากการเปิดหีบสมบัติในยอดเขาลับแล คือเวลาเราเดินไปในยอดเขาครับ เราจะเห็นหีบ ใบเล็กๆอยู่ให้เราเปิดนะครับ อย่าพลาดแม้แต่หีบเดียว เพราะว่าเราจะได้ในส่วนของคริสตัลนี่แหละครับ มาแลกตั๋วอัญเชิญบอส นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถหาได้จากการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ ในยอดเขาลับแลอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กดำนะครับ ขุดแร่เหล็กดำ ฟาร์มแก่นพลังงานที่เป็นการเต้นระบำแล้วก็ฟาร์มสมุนไพร อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พวกคริสตัลมาเหมือนกันนะ ถ้าดูจากของที่ drop หลักๆนะครับสำหรับบอสตัวเนี้ย มันจะ drop ในส่วนของหินเวทแสงจันทร์ อันนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการในช่วงเริ่มต้นเอามาไว้ใช้เลื่อนขั้นพลังชีแล้วก็สภาวะร่างกาย ต่อมาที่ของที่ drop หลักๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของเหรียญมังกรโบราณ ตัวนี้ก็มีความสำคัญมากเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึง เพราะอันนี้มันต้องไปแลกกับ NPC แล้วต่อมานะครับของที่เราจะได้จากบอสตัวนี้ก็คือเหรียญทักษะมังกรแห่งโบราณ อันนี้เราก็จะต้องไปแลกกับ NPC อีกทีนึงนะสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือมันจะกระโจนเข้ามาโจมตีเรา ถ้าเป็นผู้เล่นที่เลเวลไม่ได้เยอะมากนะครับก็น่าจะสะบักสะบอมพอสมควรเลย แต่เนี่ยที่ผมมาลองก็คือผมเลเวล 66 มันก็เลยดูชิวๆนะครับ อีกข้อควรระวังเลยนะ ให้ระวังดีๆนะครับ ตรงเนี้ยคุณควรจะเปิดมุ่งร้ายเอาไว้ เพราะว่าหลังจากที่คุณฆ่าบอสเสร็จนะครับ จะมีมารผจญเข้ามาทันที <laughs> ก็คือคนเนี่ยจะเข้ามาแจมช่วยในการเปิดหีบ แล้วบอสตัวนี้มันจะ drop หีบไอหีบสีทองสีเงินตัวนี้นะครับ2หีบ คือพอตีบอสตายปุ๊บเราจะได้ของ1รอบ ของจากบอสตัวบอสนะครับ แล้วก็จะได้หีบอีก2หีบ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แหละครับที่จะมีคนเข้ามาแจมช่วยคุณเปิดหีบ ถ้าคุณเจอคนที่พลังรบเยอะๆนะครับ แนะนำว่าคุณทำเนียนๆไปเลยก็ได้ประมาณว่าอ่ะฉันแบ่งให้คุณนะครับ ดีกว่าคุณไม่ได้สักหีบนะครับ เพราะถ้าคุณไปสู้กับเขาแล้วคุณสู้ไม่ได้เนี่ย คุณจะอดของทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เสียตั๋วอัญเชิญบอสไปฟรีๆนะครับ แต่ถ้าคุณสู้ได้ก็ฟาดแบบไม่ยั้งเลยนะ เอาให้หนักๆเลยนะ เพราะคนแบบกวนๆก็มีนะครับ อันนี้ผมก็อัญเชิญมาทั้งหมด เกือบ10กว่ารอบนะ ประมาณ10กว่ารอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่ผมสู้เสร็จแล้วเนี่ย ผมได้อะไรบ้างนะครับ สรุปเบ็ดเสร็จ อ่ะแล้วนี่ก็คือของที่ผมได้จากการฟาร์มประมาณ10กว่ารอบนะครับ ก็ค่อนข้างจะได้เยอะมากๆเลยนะ ทั้งในส่วนของหินเวทแสงจันทร์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงส่วนของเหรียญมังกรโบราณนะครับ อันนี้ได้มาเยอะมากๆ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันแลกอะไรได้นะครับ แล้วก็เหรียญทักษะมังกรแห่งโบราณ อันนี้ก็ได้มาเยอะเช่นกัน ที่สำคัญก็ยังได้ในส่วนของกล่องวัตถุดิบอีกนะครับ พวกนี้พอเราเปิดมามันก็จะได้ในส่วนของ อะไรอะทรัพยากรวัตถุดิบที่เอาไว้ใช้พวกคราฟอุปกรณ์ฟ้าครับ อันนี้ก็เหมาะมากเลยนะสำหรับสายเริ่มต้นใหม่ๆ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรพวกนี้ในการตีอุปกรณ์ขึ้นมาเป็นขั้นสีฟ้านะครับ ช่วงแรกๆบอกเลยว่ามันจะหายากนิดนึง แต่หลังๆก็จะเริ่มสบายแล้วครับหาได้ง่ายๆ จนเหลือๆเลยด้วยซ้ำ อ่ะทีนี้มาดูกันในส่วนของขั้นตอนการแลกของนะที่เราได้จากการตีบอสเมื่อกี้แหละ ให้เรามาที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงนะครับ โดยมันจะอยู่พื้นที่บิชอน แล้วก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ จากนั้นวาร์ปมานะครับ เราก็จะมายังสถานที่แห่งนี้ แล้วให้เราตรงเข้าไปหา NPC ที่มีชื่อว่าตรงนี้นะครับกริฟฟอร์ดม้าสีเข้ม จากนั้นให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมเหรียญมังกรโบราณที่เราได้จากบอสตัวเมื่อกี้ มันจะมี2แพ็กเกจด้วยกัน แพ็กเกจแบบ300เหรียญแล้วก็400เหรียญ เจ้าหีบตัวนี้นะครับ เวลาเราแลกมามันจะสุ่มได้เกรดมังกร หนังมังกร เขามังกรแล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรเลย ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ มันก็คือไอ้เจ้าไอเทมตัวนี้แหละ เวลาสมมุติว่าเราจะ craft อาวุธ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เกรดมังกรอันหายากนะครับ ซึ่งมันก็จะสุ่มได้จากหีบเมื่อกี้แหละ หรือแม้แต่กางเกงเสื้อนะครับ ก็ต้องใช้หนังมังกรรวมไปถึงเครื่องประดับ ก็จะใช้เขามังกร แล้วไอ้เจ้า2แพ็กเกจนะครับ เวลาเราเปิดสุ่มออกมาแพ็กเกจแบบ300 มันจะเอาไปผสมไม่ได้ แต่แพ็กเกจแบบ400นะครับสามารถเอาไปผสมได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผู้เล่นที่ของขั้นฟ้าเนี่ยคุณยังตีไม่สุดก็คือยังไม่เป็นขั้น4นะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูถ้าสมมุติว่าคุณของของคุณเป็นขั้น4หมดแล้ว ให้คุณแลกแบบ400เหรียญนะครับเพราะ คุณจะสามารถเอาไปผสมได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้วัตถุดิบที่เป็นสีแดงเอามาไว้คราฟอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับเวลาเราจะตีขั้น epic เนี่ย ถ้าเราแลกแบบ400เราจะเอาไปผสมได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พวกนี้สีแดง แล้วก็มาคราฟนะครับใส่ แต่ถ้าแลกแบบ300ก็คือ ผสมไม่ได้ ต่อมานะครับในส่วนของเหรียญทักษะแห่งมังกรโบราณที่เราได้เมื่อกี้นะจากบอสตัวแรกนะครับ มันจะเอาไว้แลกกล่องนี้ครับมันเขียนว่าคัมภีร์วิชาหายากคัมภีร์วิชาหายากหมายความว่าสมุดที่เอาไว้ up skill ครับท่านผู้ชม นี่นะพวกสมุดพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปตีบอสแล้วมันไม่ได้เป็นสมุดมาเลยเราก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็สะสมเอามาแลกอีกทีนึง แสดงว่าบอสตัวแรกเราจะได้แค่2อันนี้แค่นั้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมแลกเลยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่ออุปกรณ์ผมเนี่ยมันเป็นขั้นที่4กับหมดแล้วผมจะแลกแบบ400เหรียญแล้วกัน นะครับเห็นไหมได้4หีบอันนี้ผมก็จะเอามาไว้ผสมอีกทีหนึ่งแต่ยังไม่รู้นะว่าจะได้อะไรแล้วก็ในส่วนของคัมภีร์วิชานะผมแลกได้2อันเลยเห็นไหม นี่นะครับแล้วเราก็ลองมาเปิดดูนะครับ อันนี้มันน่าจะได้ cooldown อยู่นะ ใช้เห็นไหมครับมันต้อง cooldown ไม่เป็นไรนะครับเราก็ปล่อย cooldown ไป แต่ว่ามันก็จะได้ออกมาเป็นสมุดคัมภีร์วิชาครับ ต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะได้คัมภีร์อะไร อ่ะแล้วนี่ก็คือบอสตัวแรกนะครับของที่เราจะได้ทั้งหมดก็จะมีหินเวทแสงจันทร์นะครับแล้วก็เหรียญมังกรโบราณ เหรียญทักษะแห่งมังกรโบราณก็คือเอามาไว้แลกคัมภีร์ skill รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ไว้ใช้ craft อุปกรณ์ฟ้า2อย่างนะครับสำหรับบอสตัวแรก สายเริ่มต้นไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย